สบายดีจ้า สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนค่ะ สวัสดีตอนเย็น สวัสดีตอนบ่ายสามค่ะ หลังจากที่เฮ็ดรางต้นไม้แล้วก็สิไปปลูกผัก สิไปปลูกหน่อไม้ หัวแล้วก็เริ่มปลูกของแล้วจ้ะพี่น้องจ้า สิไปปลูกหน่อไม้จ้ะ ปลูกหน่อไม้นะคะ ปลูกหน่อไม้ที่นางซ้ำไว้ก็สิไปปลูก มันเริ่มแตกแหนงแล้วค่ะ หากว่าเธอไม่ใช่ได้ ไหม คงลง กำลังดูสถานที่ มีโอกาสเพื่อจะได้ทำตูบ บ่ได้สิจงไว้เฮ็ดตูบค่ะ เพื่อได้เฮ็ดร้านอาหารข้างหน้าจ้า ตอนต้นไม้เฮาใหญ่แล้วปีหน้าฟ้าใหม่ ตอนใดต้องปลูกต้นไม้ ตอนใดต้องจงไว้เฮ็ดตูบ พาพี่น้องไปเบิ่งหน่อไม้กำลังสิปลูก อันนี้ก็สิเป็นทางเดินนะคะ ไอ้ต้นดอกแก้วสองต้นก็จะใหญ่กว่านี้ ตรงนี้ก็จะตั้งโต๊ะจักสองชุด ปลูกต้นไม้สวยๆรอบๆไป อันนั้นก็เป็นอีกชุดหนึ่ง เพื่อได้เปิดร้านอาหารตามสั่ง อันนี้มุงหลังคา พอแล้วตุ๊จีภาษีมามุงไอ้มุงหลังคาแล้วก็แต่งไฟกันสิงาม ฝั่งนี้ก็ปลูกดอกไม้นะคะ นางสิปลูกเลี้ยงแถวนี้แหละ ต้นกอไผ่ก็นางซ้ำไว้อยู่ ปุ๊แตกหน่อขยายลงไป พาลงไปเบิ่งกัน หากว่าเธอไม่ใช่ ให้เพิ่นมาทุบให้เพิ่นยังบ่ทันว่างมาอยู่ นี่หน่อไม้ที่นางจะปลูกเอามาเสียบซ้ำไว้กำลังแตกแหนง แล้วเราก็สิไปลงดินนี่มันแตกแหนงยาวเลยพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่กอพอไม่ต้องปลูกเยอะ แค่นี้ก็ซ้ำสิขายละสี่กอนี่ก็ได้ให้มันขึ้นมานี่ สิปลูกเลี้ยงไว้ตามนี่แหละ อีกอย่างมันกระซอยกันเจือนตรงนี้เนาะ พอเวลาน้ำตัวนี้ขึ้นก็สิกลายเป็นน้ำซึมทั้งทั้งนี้ก็ซึมทั้งฝั่งนั้นก็ซึม หากมันจะได้ยังไปหาน้ำมันหมักน้ำ ปลูกเลี้ยงไว้แถวนี้แหละจ้ะ ส่วนโต๊ะที่ปลูกแล้ว หากว่าเธอ นั้น อันนี้ ปลูกบอนน้ำ น้ำไหลลงมา มันหมักน้ำ นางเทเศษอาหารใส่ให้นะ เพราะมันหมักไปว่า เป็นแบบ ขยะ เป็นขี้สีก เป็นขยะแล้วนะนี่ หน่อใหญ่เลย ปลูกหน่อไม้กิมซุงไว้ก่อนเด้อพี่น้อง ปลูกเลี้ยงไว้แถวนี้แหละ แต่การปลูกของนางก็ต้องมีอะไรกั้นนิดนึงนะคะ น่าจะเอาอิฐทดอ้อม คือเก่าแหละนั่งหมักเวลาออกแล้วเข้าไอ้ ปลูกอย่างแล้วมันขึ้นแล้วมันงามเพราะมัน ฝุ่นบ่ไหลหนีนี่พี่น้องจังซี่ ฝุ่นบ่ไหลหนีอิหยังก็บ่ไหลหนีมันอยู่จังซี่ ใส่หยังไปมันก็บ่ไหลหนีนี่ อันนี้หักหักกะลงดินก็เริ่มแตกเลยนี่ ลงดินบ่กี่มื้อเอง ดอกมะลิ พอมันได้กิน ฝุ่นได้กินดินเนี่ยสิเฮา แล้วเอาอิฐอ้อมนี่มัน มันเฮ็ดให้ฝุ่นบ่บ่ไหลหนีเด้ คือจั่งพวกต้นดอกแก้วสิก็งามงาม มอตาไสห่างมอตาไสห่างตารุก ดอกแก้วน่ะบานอยู่เลยได้ ค่ำมาหอมหอม ว่าเธอไม่ช่วยดึงฉันไว้ ลมยังคงแรงเหมือนเดิมนะคะ เจ้าคือสีแข็ง ปลูก เวลาน้ำ ขึ้นมาเนาะ น้ำก็จะซึม พอเป็นกอใหญ่ๆเขาก็เอาออก ให้มันขึ้นให้มันงาม จังหน่อยก่อน กอใหญ่ๆเขาก็เอาออกกันพี่น้องจ้า เอกลักษณ์ของการปลูกของนางก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวสักหน่อยค่อยมาดูกันเวลาเสร็จจะเป็นยังไง เสร็จแล้วเขาบอกรักเธอไหม อันนี้คือเพิ่งทำเสร็จนะคะ กระถางดอกไม้ ถ้ามันขึ้น ปีหน้านี่ซ้ำสิงามแม่น้องว่า ดอกอันนี้คันเพิ่นได้ขึ้น เพิ่นขึ้นเต็มชั้นอันนี้แล้วมันงาม มันสิขึ้นเป็นชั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 ้นไป จนแน่นกับกระถางนี่ มันสิแผ่ไวครับ อันนี้ก็ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เฮ็ดทีละอย่างทีละนิดทีละหน่อยปลูกไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง ตื่นมาแล้วก็ปลูกทุกวี่ทุกวัน เหลือแต่สั่งต้นไม้มาปลูก มื้ออื่นจะเอาต้นไอ้มังคุดลงดิน หากว่าเธอไม่ช่วยฉันไว้ คงหลงทางไปไหนแล้วตั้งนาน ตั้น ต้านทานไม่ไหว อันนี้คือหน่อไม้ปลูกใหม่นะจ๊ะ หน่อสีสำหรับ ปลูกถี่กันเนี่ยจักหน่อยเพราะว่าให้มันกัน เวลาน้ำมาพอใส่คันคูนี่แข็งแฮงนี่เนาะ นี่ แต่ว่าเวลามันใหญ่มาเฮาเก้าเฮาก็บ่ปะไว้หลายลำ ปะไว้แค่สองสามลำ แล้วก็บ่ต้องให้มันขึ้นเป็นลำยาว เพราะว่าเฮาปลูกกะกิมซุงเนาะ เฮาแฮ่ง แฮ่งตัดแฮ่งแตก เฮาได้ขายไปแล้วสามสี่กอเนี่ย สี่ห้ากอ บ่แน่สิปลูกเพิ่มอีก ปลูกมุมที่น้ำสูง แต่ปลูกซ้ำนี่ก็ซ้ำสิกินราคา เฮาได้ขายเพิ่นราคา พอมันขึ้นมาขนาดอยู่ในเฮือนสองกอยังแบบว่ากินนำบ่ทัน ปลูกเสร็จแล้วเด้อพี่น้องจ้า ปลูกเสร็จแล้วเราก็จะไปรดต้นไม้ เพราะมันค่ำแล้ว กระถางต้นไม้สองอันนี้ก็บ่ทันได้กล้า สิกล้าเบี้ยอย่างดีเด้ หากว่าเธอช่วยฉันไว้ เนี่ย ถ้ามันแตกขึ้นหลายๆมันสิเป็นจิบจีมันมันสิงาม บัดนี้งามแฮง นี่ตัวนี้ ตัวนี้แฮงงาม นี่เห็นบ่ แต่สะเบียวหงไปปลูกเบียวหงหน่อยเกิดหลายๆ เห็นบ่ มันสิขึ้นเป็นสั้นๆเป็นสั้นอย่างสิ งาม ปีหน้ารับรองแถวนี้ต้องหลายแน่นอน มักเล่นก็หลายหลายบ่สุกจักเทื่อ เบี้ยบักหุ่งก็เกิดหลายแฮง มันเริ่มแตกยอขึ้นจิบจีมแล้วพี่น้อง พี่น้องจ๋าสิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะขอบคุณทุกคนที่ยังรักยังติดตามนะคะ เดี๋ยวอีกบ่ดนก็สิกลายเป็นบ้านสวนแล้วก็สวยงาม เพราะว่าสิปลูกหมากไม้กินหมากลัด สิปลูกมะพร้าวตามขอบสระนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จากสิบต้น เกาะแล้วก็ปลูกสลับกับบักม่วง บักม่วงก็สลับมุมพุ่น ตรงกลางให้มีทางเดินได้ บางบอดก็สิมี บางบอดก็สิปะไว้ให้มัน ตั้งตูบได้เพื่อปีหน้าได้ปลูก เปิดร้านอาหารตามสั่ง ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามนะคะพี่น้องค่ะ สบายดีเด้อ สบายดีจ้า